สวัสดีค่ะ อัปเดตแม่มะลินะคะ แม่มะลิคลอดมาเมื่อวานเนอะก็คลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลูกค้าก็คลอดมาทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ก็จะมีตัวผู้สามแล้วก็ตัวเมียสองนะคะ น้องๆก็แข็งแรงกันดีนะคะ ลูกสปิตนะคะ ลูกค้าเนาะ ชุดนี้ว่างเปิดจองนะคะ ลูกค้าน้องหมาจะพร้อมย้ายบ้านอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง inbox ทางไลน์ได้เลยนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวอุ้มน้องๆให้ดูทีละตัวนะคะเนาะคลอดเมื่อวานเนี่ยอ่า ตัวแรกนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวผู้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เขาทำเอง ตัวผู้นะคะ อ่า ตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวผู้เหมือนกันค่ะ อ้วนเลย ตัวที่สามนะคะ ตัวเมียนะคะ ก็ตัวก็ไล่ๆกันนะคะ ตัวที่สี่นะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวผู้เหมือนกันนะคะ เนาะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ห้านะคะ นี่ตัวเมียนะคะ ตัวนี้เนาะ เด็กๆก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ เนาะ ดุกดิกดุกดิกดีนะคะ ลูกค้า ที่อยู่ฟาร์มคลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ เด็กๆแข็งแรงกันดีทุกทุกตัวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ